No.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ มื้อนี้นะคะ เป็นวันหยุดนะคะ ตอนแรกนะคะ ว่าจะอ่าปลูกถั่วอยู่บ้านนะคะ ตอนแรกว่าจะปลูกถั่ว
Bam, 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 bam.
มื้อนี้เป็นวันหยุดนะคะพี่น้องจ๋าตอนแรกว่าจะปลูกถั่วอยู่บ้านนะคะ
Bam, bam.
ที่นี่ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ อ่าแม่จ๋าก็เลยแบบว่าต้องมาตรวจนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นเราจะเข้าเวียนนากันนะคะ ไปสถานทูตเพื่อจะไปต่อพาสปอร์ตนะคะแม่จ๋าก็เลยอ่ามา test นะคะ เอาผล test เพื่อเขาจะเดินทางแล้วค่ะไปพักโรงแรมหรือว่าจะเข้าร้านอาหารนะคะเขาก็ต้องแบบว่าโชว์อ่าผล test นะคะ ก่อนที่เขาจะเข้าใช้บริการสถานที่ต่างๆ ในออสเตรียของเราเนาะ เพราะฉะนั้นเช้านี้นะคะแม่จ๋าก็เลยมาตรวจนะคะเพราะว่ามื้อเช้าเราต้องเดินทางแต่เช้านะคะ แล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากมาเที่ยวก็สามารถอ่าเข้าบริการตรวจฟรีนะคะ ทุกที่เลยนะคะ เพียงแค่เราแสดงอ่าที่อยู่นะคะเราก็สามารถอ่าเข้ารับบริการการตรวจได้นะคะ อันนี้ก็เอาบรรยากาศอ่าแถวบ้านนะคะ มาให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวจะพาน้องอเล็กไปขึ้นอ่าตรงนี้นะคะนี่ ไปชมวิวข้างบนนะคะ มื้อนี้กะบรรยากาศครึมๆนะคะบ่มีแดดนะคะ ข่าวว่าฝนก็จะตกทั้งมื้อนะคะ มืดมื้อนะคะ ฝนจะตกบ่มีแดดค่ะ ค่อนข้างจะสูงอยู่นะคะนี่ เดี๋ยวเราจะไต่บันไดขึ้นไปนะคะ ข้างบนนี่นะคะ โอ้
Schau mal schon.
โห
Schau mal, Enten.
ขาสั่นมากๆค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่ง
Sehen wir Enten?
แนมลงไปข้างล่างนะคะ นี่ขนาดอ่าบ่ทันได้สูงนะคะนี่
Da. Nun nicht, Papa.
วิวสวยมากๆค่ะ
Da oben sehen wir Enten.
ขึ้นมาถึงแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งภาพเบิ่งวิวข้างบนนะคะ
Du hast ein Hause.
โหสวยมากๆ
Wo ist Schiff?
ว้าว
Ha? Da kommst du. Da.
อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนแรกว่าจะพาน้องอเล็กไปล่องเรือนะคะ น้องอเล็กยังบ่ทันได้เคยล่องเรือนะคะ แต่ว่าแม่จ๋านะเคยมาล่องเรือแล้ว แต่ว่าช่วงนี้บ่ปลอดภัยนะคะ เนื่องจากโควิดเนาะก็เลยแบบว่า พากันมาย่างรอบๆนะ คะ
Oh, schau, das ist Kaka, Papa.
โอ้สวยมากๆค่ะ
Wo?
Das ist Kaka, siehst du?
Ja, da.
ไปเขาด้านนู้นนะคะ ยังมีหิมะอยู่นะคะ ทางนู้นจะขึ้นกระเช้าได้นะคะ โอ้ สวยงามมากๆค่ะ เขามีป้ายห้ามนะคะ ห้ามกระโดด นะคะ
Schau, da ist das Schiff.
ต้องบอกว่าวิวข้างล่างนี่นะคะ บริเวณแม่น้ำนี่ถ้าเกิดว่าเราขึ้นบริเวณสูงสุดนะคะ ขึ้นกระเช้าไปทางโน้นเวลาเรามองลงมานะคะ บนทะเลสาบตรงนี้นะคะ จะสวยงามมากๆเลยนะคะ
Number twenty.
ซึ่งเราก็เคยเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งแล้วเนาะ กะผู้ใดอยากชมความงามช่วงนั้นก็สามารถเบิ่งได้นะคะ ย้อนไปเบิ่งวิดีโอเก่าๆได้นะคะ เรือนะคะ เขาก็จะล่องนะคะ ไปตามคดเคี้ยวตามแนวเขาแนวทะเลสาบนะคะ เพื่อชมความงามของแต่ละจุดนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดบ่มีรถส่วนตัวมานะคะ ก็สามารถอ่ะนั่งรถเมล์มาได้นะคะ เพราะว่าบริเวณนี้นะคะ รถเมล์นะคะ แล่นอยู่นะคะ มีรถเมล์ผ่านนะคะ
And
ช่วงนี้ก็จะมีแบบว่าเป็นร้านอาหารนะคะ มีร้านอาหาร มีโรงแรมนะคะ บริเวณนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้มื้อนี้อ่า อากาศจะหนาวๆอยู่นะคะ แล้วก็บ่ค่อยมีคนปานใดเนาะ ถ้าเกิดว่ามื้อไหนมีแดด หาหม้องจะจอดรถบ่มีค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวหลายมากๆนะคะ นี่นะคะ ด้านนู้นนะคะ จะไปขึ้นกระเช้านะคะ ขึ้นไปด้านบน ซึ่งวิวด้านบนน่ะก็งามคือกันนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นวิวด้านล่างนะคะ อันนี้ก็อยู่บ่ไกลบ้านนะคะ ขับรถมาก็ประมาณ ขับรถมาจากบ้านเราก็ประมาณสามสิบนาทีนะคะ ก็บ่ไกลค่ะ
Down.
นี่ <laughs> เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันค่ะ อันนี้นะคะนี่ เรือที่เขาจะใช้ล่อง ล่องเรือบริเวณทะเลสาบก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีดื่ม มีอาหารต่างๆในเรือนะคะ จะสะดวกสบายมากๆนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณภายในเรือนะคะ นี่ อยู่นี่เขาก็มีแคมปิ้งนะคะ มีรถบ้านสองจุดนะคะ Achensee นะคะ นี่คือจุดที่เขามาในมื้อนี้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งข้างในนะคะ ตรงที่เขามีอ่าจุดบริการนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับอ่าล่องเรือนะคะหลักกะ มีร้านอาหาร มีโรงแรมอยู่ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะ จุดทั้งนี้นะคะ เข้าไปข้างในเนี่ยจะเป็นแคมปิ้งรถบ้านนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นฝั่งทั้งนี้นะคะ ฝากทั้งนู้นนะคะ เขาจะมีแคมปิ้งรถบ้านนะคะ สองจุดค่ะ ในบริเวณนี้เนาะ ผู้ใดสนใจก็สามารถอ่า search นะคะ ค้นหาข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพิ่มเติมเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ดอกไม้แห้งสวยแท้ค่ะพี่น้อง นี่เป็นเรือใหญ่นะคะ ที่เขาอ่าใส่ล่องเนาะ ชมบริเวณรอบๆนี่นะคะ ไปรอบๆเกาะนี่ก็ประมาณอ่าใช้เวลาประมาณสี่สิบถึงห้าสิบนาทีประมาณนี้เนาะถ้าจำบ่ผิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริการห้องน้ำนะคะ แต่ว่าต้องเสียตังค์นะคะ ไม่ได้ฟรีเนาะ นี่นะคะ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำนี่ก็จะเป็นร้านอาหารเป็นโรงแรมนะคะ ผู้ใดมาพักอยู่นี่ก็แบบว่าบรรยากาศดีมากๆนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ยังบ่รอผู้ใดเลยอะไรคะสวัสดีครับคุณผู้ชมยังลูก เมื่อวานหนูก็ขี้โกงวันนี้ก็ขี้โกงสวัสดีครับคุณผู้ชมยัง สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
ไม่ยอมสวัสดีครับคุณผู้ชมเลยขี้โกงนะนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับคุณครับ
อือฮึ นี่นะคะ บริเวณอ่าโรงแรมกับอ่าร้านอาหารนะคะ ที่พักต่างๆเนาะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารอ่า
Schwimmen.
เป็นอ่าร้านกาแฟนะคะ นี่ ขาวๆตรงนี้นะคะ ร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ
Nimm dann Alex mit.
Ja, Papa und Mama.
Oh, schau.
Und Papa und Alex und Mama.
หนูจะไปเรือเหรอลูก
So.
Ja, it's a coming, big sheep.
อ่ะโซ ไหนให้ผู้ชมดูด้วยเรือมาแล้ว
Look at the huge.
ว้าว เรือมาแล้วเรือมาแล้วตรงนู้น
Wort siebzehn und
มื้อนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ สังเกตจากบนเรือนะคะ บ่มีผู้ใดออกมานั่งข้างนอกเลยนะคะ ทุกคนจะนั่งอยู่ข้างในเรือเลยนะคะ ซึ่งอ่าเป็นอย่างที่บ่ค่อยปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้เนาะ เราก็จะบ่ขึ้นเรือนะคะ เพื่อป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะ
Der Kollege genommen gehen
ผู้ใดจะมาเที่ยวนะคะออสเตรียช่วงนี้นะคะก็สามารถมาได้แล้วนะคะ เขาก็เปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ มีร้านค้าร้านขายของที่ระลึกมากมายเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงสถานการณ์ปกตินะคะ แต่ช่วงนี้เขาก็ยังบ่ทันได้ค่อยเปิดปานใดนะคะ นี่ ซึ่งร้านอาหารบางจุดนะคะเขาเจ้าก็ยังบ่ทันได้เปิดนะคะ ก็จะประมาณนี้อยู่เนาะ สำหรับผู้ใดที่รับวัคซีนแล้วนะคะสองเข็มเนาะ สามารถมาได้แล้วเนาะแต่สำหรับไผที่บ่ทันได้รับวัคซีนนะคะเราก็ต้องมีการตรวจนะคะ ต้องมีผลตรวจเวลาเราไปนั่งร้านอาหารหรือหยังโน่นนี่นั่นนะคะ เขาต้องแสดงผลตรวจนะคะ ว่าเราบ่ได้เป็นโคโรนาหรือหยังเนาะประมาณนี้นะคะ นักท่องเที่ยวนั่งเรือก็หลายอยู่นะคะนี่ ส่วนมากจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ที่เห็นทะเบียนรถเนาะ ส่วนมากจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเขามาเที่ยวนะคะ อันนี้จะเป็นร้านขายของต่างๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เสียดายที่บ่มีแดดนะคะมื้อนี้ แต่เก่า แถวนี้นะคะ
Waiting for you.
ก็จะเป็นร้านขายของต่างๆนะคะ ขายของที่ระลึกต่างๆค่ะ ช่วงนี้ก็บ่
This look,
น่าจะเปิดนะ
this little one for Alec, look.
คะ
Papa, wait, wait.
อ่าฮะ
Go, we can go. And what can go like?
อันนี้จะเป็นบริเวณซื้อตั๋วนะคะ ตั๋วเรือค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ซื้อตั๋วแล้วก็จะไปรอขึ้นเรือ ประมาณนี้เนาะ
Yeah, they have prices, you know.
อันนี้จะเป็นรถบัสนะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ
Go like with me.
Rundfahrt, twelve Euro.
Stop! Go.
อันนี้เป็นอ่าแผนผังที่ในบริเวณนี้นะคะ ที่อยู่ในบริเวณนี้เนาะ อันนี้เป็นทะเลสาบที่เขาบอกว่าเขายืนอยู่แถวนี้แหละ เราก็มีเรือล่องประมาณแถวนี้เนาะ เสร็จแล้วข้างในก็จะประมาณนี้เนาะ
Mhm.
บริเวณโดยรอบเต็มเต็มไปด้วยหุบเขานะคะ สวยงามมากๆค่ะ
Die sind da.
เรือใหญ่มากแล้วค่ะ
Na, da kommen wir nicht.
บริเวณนี้นะคะ เขาก็จะมีแบบว่า
Ja.
อันนั้นเป็นไว้ให้กระโดดน้ำนะคะนี่ ในฤดูร้อนประมาณนี้เนาะ มีกิจกรรมให้เล่นมากมายเลยเนาะ แล้วก็มีนี่นะคะ กิจกรรมบนบกนะคะ บังเอิญยางมาเจอของเล่นนะคะ น้องอเล็กก็ต้องแบบว่า <laughs> หยุดเล่นของเล่นก่อนนะคะ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นอ่าบริเวณของร้านอาหารตรงนู้นนะคะ แล้วก็มีของให้เด็กน้อยเล่นนะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะไปหาดื่มกาแฟก่อนนะคะ แล้วก็ให้น้องอเล็กเพิ่นได้เล่นเครื่องเล่นหยังประมาณนี้เนาะ เขาก็สามารถเข้าไปนั่งในร้านได้นะคะ เพราะว่าเขามีผล test นะคะ มื้อเช้าเขาไปตรวจอ่า test โคโรนามาแล้วนะคะ เขาก็เอาผลนั้นไปโชว์นะคะ ก่อนจะเข้าไปนั่งในร้านเนาะ
Oh, Mama.
ก็ประมาณนี้นะคะ จับดีๆนะลูก เดี๋ยวตกนะคะ ห้องน้ำสาธารณะนะคะ เขาก็จะมีไว้บริการนะคะ ประมาณห้าสิบเซนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนอ่าเล่นน้ำสไลเดอร์อหย่างประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็บ่เปิดนะคะ ช่วงนี้นะคะบ่เปิดเนาะ ก็จะมีให้อ่าเด็กน้อยเล่นนิดๆหน่อยๆนะคะ ประมาณนั้นนะคะนั่น <laughs>
Okay, Papa.
Hm.
มาเลยระวังด้วย ลูก
This one is so
อ่ะฮะ
Woo!
จับดีๆนะ ว้าว
Coffee.
Dada.
Huh?
ฮะ
Coffee.
Coffee อือฮึ
House, yeah, Mama.
อือฮึ
Papa can stay here. Whee!
ที่เห็นเรือใบล่องอยู่หลายๆตรงนั้นนะคะ อันนั้นคือเป็นโรงเรียนสอนเรือใบนะคะป๊าป๊าบอกว่าเขามาเรียนนะคะ เรียนอ่ะขับเรือใบเนาะแล้วเขาก็จะได้มีแบบว่าเหมือนเหมือนเขาขับ เหมือนเขาอ่ะเรียนขับรถล่ะค่ะพี่น้อง
Schau, das ist der Boden.
ประมาณนี้เนาะแล้วก็เขาก็จะได้ใบขับขี่ประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็คือกันค่ะ เป็นเรือเรือใบนะคะ ซึ่งเขาจะมาเรียนนะคะ สอบผ่านแล้วเขาก็จะได้รับอนุญาตนะคะ มีใบอนุญาตให้ขับขี่เรือใบประมาณนั้นนะคะ หนูหนาวไหมนี่หันหน้ามาให้คุณผู้ชมดูสิลูก หนาวขนาดนี้ยังกินไอศครีมไอติมได้เลยไหนดูสิหนาวป่ะ <laughs> มาม่ายอมเลยนี่ หนาวขนาดนี้นี่
Bum, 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 bum.
กลับไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋ากะเอาอ่าบรรยากาศแถวบ้านมาให้เบิ่งประมาณนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายบ่ายโมงกว่าๆแล้วเดี๋ยวได้เวลาน้องอเล็กจะนอนแล้วนะคะ จะพาเลาะนะคะกลับบ้านถ้าเกิดว่ามีแดดนะคะจักหน่อยก็แม่จ๋าจะเข้าสวนไปปลูกผักตองให้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ที่เขาจะไปอ่าเวียนนากันเนาะไปเฮ็ดอ่าต่อพาสสิบปีนะคะของแม่จ๋าเนาะเดี๋ยวจังไหนจะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องจ๋าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย เอา
Coffee.